สวัสดีเพื่อนสมาชิก DroidSans กันอีกครั้งหนึงนะครับ วันนี้ทีมงานก็จะมารีวิวนะครับผมแท็บเล็ตเป็นกึ่งๆแท็บเล็ตโทรศัพท์นะครับ คือ Asus Eee Pad Memo นะครับผมเป็นแท็บเล็ตพร้อมตัว Capacitive Stylus จากทางค่าย Asus นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็มีการอัปเดตตัวซอฟต์แวร์เป็น Ice Cream Sandwich เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยอาจจะเป็น Gingerbread สองจุดสามจุดหก อยู่นะครับ ยังไงก็สามารถอัปโหลดผ่าน Wi-Fi ได้เลยหรือว่าใช้ดาวน์โหลดตัวอัปเดตจากเว็บของ Asus ก็ได้นะครับ ในกล่องครับก็จะมีนี่ครับ Eee Pad Memo ครับ ซึ่งตัวนี้นี่มาพร้อมกับตัว Capacitive Stylus นะครับผมซ่อนไว้อยู่ตรงนี้ อีกตัวหนึ่งที่มาด้วยในกล่องคือตัวนี้ครับ Mimic นะครับผมเป็นบลูทูธเอาไว้เชื่อมต่อกับตัวนี้ครับคือซึ่งตัว Mimic ครับก็สามารถทำได้หลายอย่างนะครับ สามารถจะกดเบอร์โทรศัพท์จากตรงนี้เลยก็ได้นะครับเพื่อใช้เป็นตัวควบคุมเครื่องเล่นเพลงรวมถึงอ่านทั้งอ่าน message ดูนัดหมายต่างๆได้ด้วยนะครับ หูฟังนะครับ เป็นชุดหูฟัง มีอะแดปเตอร์ครับ แล้วก็เป็นสาย Micro ยู เอส บี อ่าหนึ่งเส้นนะครับนี่คือทั้งหมดและทั้งกล่องเลยเรามาเริ่มที่ตัวเครื่อง Eee Pad Memo กันก่อนนะครับ ตัว Eee Pad Memo เองก็มีหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณกับแปดร้อย นะครับ ตัวหน้าจอนี้เป็น ไอ พี เอส Plus นะครับผม คือเป็นจอที่ทาง Asus ชอบใช้เพราะว่ามันคมแล้วก็สว่าง แล้วก็ตัว ไอ พี เอส Plus นี่ช่วยให้การสู้แสงได้ดีทีเดียว กล้องหน้าครับขนาด หนึ่งจุดสาม ล้านนะครับผม ส่วนด้านล่างตรงนี้ครับสีเงินนี่คือที่เก็บตัว stylus เนี่ยนะครับ Capacitive Stylus นะครับที่ดึงออกมาให้ดูตะกี้นี้ ที่ด้านล่างตัวเครื่องนะครับจะเห็นว่ามีพอร์ตอยู่นะครับ ตัวนี้คือพอร์ต Micro เอช ดี เอ็ม ไอ ครับเอาไปต่อกับทีวี ตัวนี้เป็นช่องเสียบแจ็คหูฟัง สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ขวาสุดนี่เป็นช่องเสียบ Micro ยู เอส บี นะครับ ทางด้านซ้ายตัวเครื่องนะครับ จะเห็นว่ามีนี่ครับ อันนี้เป็นช่องเสียบ Micro เอส ดี นะครับ ส่วนนี้เป็นช่องใส่ซิมการ์ดนี่ครับแบบนี้นะครับซิมการ์ดอยู่ด้านใน ส่วนกล้องหลังนะครับมีความละเอียดขนาด ห้า ล้านนะครับ auto focus ส่วนทางด้านขวาครับมี volume rocker ครับเพิ่มลดเสียงอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นปุ่ม reset ครับในกรณีที่เครื่องค้างนะครับผมหรือว่าต้องการจะ reset ตัวเครื่องก็ใช้ปุ่มนี้ ส่วนที่ด้านบนนะครับ ตรงนี้มีปุ่ม power ครับเอาไว้เปิดปิดเครื่องแล้วก็เปิดปิดล็อกหน้าจอ และนี่คือหน้าจอ lock screen ครับของตัว Eee Pad Memo นะครับ วิธีการล็อกก็คือถ้าเกิดเลื่อนไปทางด้านซ้ายจะเข้าโหมดกล้อง เลื่อนมาทางด้านขวาจะเป็นการปลดล็อกเครื่องเข้าสู่โหมดปกติครับ ส่วนของ notification bar ครับจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมสำหรับพวกแท็บเล็ตนะครับ เมื่อเราแตะขึ้นมาก็จะเห็นว่ามีพวก toggle ต่างๆ ไว้เปิดปิด Wi-Fi Bluetooth นะครับผม ส่วนการปรับความสว่างครับอยู่ตรงนี้ครับ ไอ พี เอส Mode นะครับนี่ครับเลือกปรับความสว่างได้ที่แถบนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มี ไอ พี เอส Plus ครับสำหรับการใช้งาน outdoor คือออกไปในที่แบบมีแสงสว่างมากๆนะครับ กลางแดดอะไรแบบนี้ ส่วน Home Screen นะครับ มีทั้งหมด ห้า หน้านี่ครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ กด Home กลับมาที่หน้ากลางนะครับ App Drawer นะครับตรงนี้นี่ครับ การใช้งานในแนวนอนก็ทำได้เช่นกันนะครับเพียงแต่เอียงตัวเครื่องเท่านั้นนี่ครับก็จะเป็นการใช้งานแนวนอนแล้ว ส่วนของการจัดแต่ง Home Screen ครับทำได้เช่นกันครับ อาจจะเป็นการ เลือกย้ายแอปพลิเคชันนะครับ ดึงออกมาจาก App Drawer ครับ แตะค้าง วางไว้ที่หน้าจอแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเลือกแอปมาเพิ่ม File Manager ครับ วางที่หน้าจอ รวมถึงการรวมแอปพลิเคชันเป็นโฟลเดอร์ก็เช่นกันนะครับ แตะค้างครับ ลากไปชน นี่จะเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ แตะค้าง ลากไปชนกันอีก อันนี้เป็นฟีเจอร์ของ Ice Cream Sandwich อยู่แล้วนะครับ เมื่อเราแตะไปที่โฟลเดอร์ตัวนี้ปุ๊บ ก็จะขึ้นมาครับว่าข้างในนั้นมีแอปอะไรอยู่บ้างนะครับ แล้วก็สามารถจะเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ได้ด้วยนะครับ แบบนี้ ส่วนของ widget นะครับ ก็เช่นกันครับ แตะที่ App Drawer ครับ ไปที่แท็บ Widget นะครับ ก็จะมี widget ให้เลือก ก็เลือกอ่ะ Asus Battery นะครับ แตะค้างวาง นะครับ เพิ่มอีกนะครับ หรือจะเป็น Bookmark นะครับ วาง นี่ครับก็จะได้ widget มาวางบนหน้าจอเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ครับมาลองดูการใช้งานตัว Capacitive Stylus ก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับสามารถใช้งานแทนนิ้วได้เพราะมันเป็น Capacitive เหมือนกันนะครับ นี่ เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับ เข้าเมนูต่างๆก็ได้ด้วย เพราะมันเหมือนนิ้วเรานี่แหละเป็น Capacitive เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนครับว่าพวกโปรแกรมหรือพวกแอปต่างๆที่ใช้งานคู่กับไอ้ตัวปากกาแบบนี้ก็ต้องเป็นพวกจดโน้ต วาดเขียนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับตัว Eee Pad Memo ครับก็จะมีอันแรกคือตัว Screen Capture ครับจับภาพหน้าจอ เมื่อจับภาพหน้าจอแล้ว สามารถจะ ทำการแก้ไขได้นะครับ เป็น Screenshot Editor โดยจะมีตัวเลือกให้ทั้งหมด สาม อย่างนะครับ อันแรกสุดคือเรื่องของการ ใส่พวกภาพกราฟิกลงไปนะครับอาจจะเป็นภาพถ่ายนะครับหรือเป็นภาพในแกลเลอรี่เราก็ได้ ตัวหนังสือรวมทั้งกราฟิกต่างๆแบบนี้ครับ พวกคำพูด มีแว่นตา มีหมวก มีอะไรแบบนี้ก็ด้วยนะครับ เป็นกราฟิกสวยๆนะครับ อันที่สองครับเป็นยางลบ ก็มียางลบทั้งหมด สี่ ขนาดครับ แล้วแต่หัวนะครับ ใหญ่มากใหญ่น้อยแค่ไหนนะครับ อันที่สามครับ เป็นเรื่องของการเขียนนั่นเอง การวาดเขียนนะครับ ซึ่งจะมีหัวแปรงทั้งหมด ห้า อย่าง อย่างที่หนึ่งครับคือดินสอสี อย่างที่สองเป็น แปรงนะครับ อันที่สามเป็นสีเทียน อันที่สี่เมจิก อันที่ห้าเป็น airbrush นะครับ เดี๋ยวจะลองไล่ไปทีละอย่างแล้วกันนะครับ เริ่มจากดินสอสีก่อนนะครับ ดินสอสีก็เดี๋ยวเราเอาสีแดงแล้วกัน นี่ดินสอสีครับ เมื่อวาดก็เป็นแบบนี้ ส่วนของขนาดนี่สามารถจะปรับได้นะครับ ทางด้านขวาตรงนี้มีที่ให้ปรับ นี่ นะครับ ก็จะเส้นหนาขึ้นเห็นไหมครับ ส่วนเรื่องของสีนะครับ นอกจากว่ามีที่มี preset มาให้แล้ว สามารถจะเพิ่มได้นะครับ ด้วยการแตะที่นี่ครับ แล้วก็เลือกสีเอาตาม อาร์ จี บี ได้เลยครับ จะเอาสีแบบไหนนะครับ อ่า คราวนี้เรามาเป็น อ่า แปรงดูบ้างนะครับ เราเป็นใช้แปรงระบายนะครับ มันก็จะหนานิดนึงครับ เดี๋ยวเราปรับลงมาหน่อยแล้วกัน อ่า มันก็จะ เส้นบางหน่อยนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ เนื่องจากถ้าเป็นนิ้วเนี่ยมันจะใหญ่ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Capacitive Stylus ก็จะสามารถจะเบาแรงได้นะครับ คือถ้าเกิดถ้าลากเบาไปเส้นเล็กๆแบบนี้ครับ ถ้ากดหนักๆก็จะเป็นเส้นใหญ่หน่อย นะครับ นั่นคือตัว Capacitive Stylus ช่วยได้นิดนึง เวลาจะลบทิ้งครับก็ใช้ยางลบก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้วิธีการปุ่มย้อนกลับปุ่มนี้ครับ แตะกลับแตะกลับก็เป็น step ย้อนกลับไปได้นะครับ ถัดมาครับเป็นหัวสีเทียนอ่าถ้าสีเทียนก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่เห็นครับสีเทียน แล้วก็ปากกาเมจิก อ่าปากกาเมจิก นี่ครับ เดี๋ยวขยับเส้นนิดนึงอ่านี่ครับปากกาเมจิกนะครับ เป็นลักษณะนี้ อันสุดท้ายก็เป็น airbrush ครับ แล้วก็จะเป็นการสำหรับการพ่นลงไปครับนี่พ่นพ่นพ่นสีครับ และนี่คือทั้งหมดของการใช้หัวแปรงในการตกแต่งภาพนะครับคราวนี้มาลองดูเรื่องของ อพวกกราฟิกต่างๆอยู่ก่อน อย่างเช่น เอาแว่นตาออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนไปนะครับ เวลาที่เราเรียกพวกกราฟิกต่างๆมาแล้วนะครับมันจะมีมุมสองมุมคือมุมบนคือลบทิ้งส่วนมุมขวาล่างนี่จะเป็นการย่อขยายและหมุน แล้วก็แตะลงไปนะครับแล้วก็ย่อขยายแบบนี้ นี่แล้วหมุน แบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราใส่แว่นให้เจ้ากระต่ายอันตุ๊ตู้หน่อยแล้วกัน เมื่อเราแตะวางไปแล้วครับเราไม่สามารถจะย้ายได้นะครับคือเมื่อวางแล้วก็คือวางเลยเพราะฉะนั้นก่อนจะวางก็ต้องดูดีๆก่อนถ้าเกิดวางผิดก็ใช้ปุ่ม back นี่ย้อนกลับได้นะครับ คราวนี้อย่างเช่นตัวหนังสือล่ะ เราสามารถจะพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ภาษาไทยได้ด้วยนะครับเปลี่ยนคีย์บอร์ดเป็นภาษาไทยก่อนแล้วก็พิมพ์ อ่าแบบนี้ เสร็จแล้วก็ เหมือนกันครับเวลาเลื่อนตำแหน่ง เดี๋ยวเก็บคีย์บอร์ดก่อน วิธีการเลื่อนตำแหน่งก็เช่นกันครับมุมขวาล่างย่อขยายกรอบนะครับแต่ตัวหนังสือจะไม่ใหญ่ขึ้นตามนะครับเราใช้ มุมซ้ายล่างจะมีตัว T ขึ้นมาครับก็แตะที่ตัว T ครับ อ่าจะมีให้เลือก ครับตัวหนังสือได้นะครับปรับขนาดตัวหนังสือได้ครับเล็กกลางใหญ่นะครับสีของตัวหนังสือแล้วก็ จะเป็นตัวหนาหรือตัวเอียงแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับ นี่เรียบร้อยแล้วก็ย้ายตำแหน่ง แบบนี้ นี่ครับเรียบร้อยวางเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็นลักษณะของรูปภาพล่ะอ่า สามารถจะเพิ่มรูปภาพเข้าไปได้นะครับอย่างเช่นลองดูเอาภาพที่เราถ่ายมา แบบนี้ นะครับ ก็ย่อขยายได้เช่นกันครับวางลงไปได้เลยนะครับแบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าภาพที่เราจับหน้าจอมาเนี่ยต้องการใช้แค่บางส่วนครับที่มุมขวาด้านบนครับจะมีนะครับตัว crop ซึ่งการ crop ภาพหรือตัดภาพครับก็จะมีทั้ง free crop คือลากเอง rectangle crop คือใช้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ circular crop ก็จะเป็นวงกลม free crop นะครับ นี่เรียบร้อย ก็จะเป็นการ crop เฉพาะที่เราลากไว้นั่นเองก็จะเป็นตัว
ถัดไปนะครับ
Super Note ตัว Super Note นะครับก็จะเป็นการจดบันทึก ซึ่งเราสามารถจดบันทึกได้นะครับด้วยการใช้ลายมือของเราเองหรือว่าใช้เป็นการพิมพ์ก็ได้อย่างเช่น เข้ามาที่หน้าจดโน้ตครับอย่างเช่นครับถ้าต้องการจะจดโน้ตด้วยการพิมพ์นะครับแล้วก็แตะที่ช่องคีย์บอร์ดก่อนนะครับแล้วก็พิมพ์ แบบนี้นะครับ นี่ครับ อีกวิธีหนึ่งครับก็จดด้วยลายมือแตะไปที่ Scribble ครับแล้วก็เขียนเลย อ่า นี่ครับ ก็จะเป็นการบันทึกด้วยลายมือของเราเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกลบได้นะครับแบบนี้ก็กด ย้อนกลับไปลบเป็นตัวเป็นตัวไปนะครับแบบนี้เห็นไหมครับ คือเป็นการมิกกันระหว่างลายมือหรือว่าตัวพิมพ์ก็ได้ นอกจากนั้นครับจะเห็นว่าตัว Supernote นี่สามารถทำอะไรมากมายกว่านั้นนะครับอย่างเช่น แบบนี้ครับ มีการแทรกพวกภาพถ่ายนะครับหรือว่าเป็นพวกกราฟิกต่างๆนี่ลงไปได้ด้วยนะครับ นะครับมีการแทรกรูปลงมาแล้วก็วาด Supernote นะครับเราจะไปดูตัว Painter นะครับนี่ครับ My Painter คือโปรแกรมวาดภาพนั่นเอง ครับก็จะมีกระดาษมาให้สี่แบบแล้วก็มี template มาด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเราต้องการใช้ภาพต่างๆในบางโอกาสนะครับ อย่างเช่นภาพนี้ครับเป็นการ์ด Good Luck แล้วก็สามารถจะเอารูปจากแกลเลอรี่มาใช้งานได้เช่นกันนะครับ แบบนี้อ่า แล้วก็มา crop ภาพ ก็ crop ภาพเรียบร้อยภาพก็ไปอยู่ในตัวกรอบนั้นพอดีนะครับเดี๋ยวลองดู นี่ครับก็จะได้ ภาพมาอยู่ในส่วนของรูปถ่ายเรียบร้อยเสร็จแล้ว ก็สามารถที่จะมาเขียนข้อความเพิ่มเติมได้ครับ คราวนี้ก็ต่อกันที่การวาดภาพนั่นเองนะครับก็ลักษณะก็เหมือนกับไอ้โปรแกรมไอ้ตัว Screenshot Editor ครับคือก็ใช้งานเหมือนกันนะครับ กราฟิกนะครับมียางลบแล้วก็มีหัวปากกาเช่นกันเดี๋ยวเราจะลองวาดดูนะครับ ครับก็จะเป็นการใช้งานของโปรแกรม My Painter นะครับสามารถจะวาดภาพได้นะครับ คราวนี้มาดูเจ้า Mimic กันบ้างครับเจ้า Mimic หรือบลูทูธที่เอาไว้เชื่อมต่อกับตัว Eee Pad Memo นะครับการจะเชื่อมต่อเนี่ยก็ต้องเปิด Mimic ก่อนนะครับ ปุ่ม ก็จะเป็นการเปิด Mimic ขึ้นมาแล้วก็ ส่วนตัว Eee Pad Memo ก็ต้องมาที่ตัว แอปที่ชื่อว่า Mimic ตัวนี้ครับเพื่อทำการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ ก็เลือก Connect with Mimic ก่อนนะครับ คราวนี้ก็ กดโอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อกันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอ Mimic ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า Mimic นี่ทำอะไรได้บ้าง ตัว Mimic นะครับ ก็สามารถที่จะ ดูรายการโทรล่าสุดนะครับ History Call แบบนี้นะครับ นะครับ สามารถที่จะดึง Contact มาจาก ตัวเครื่องได้เลยนะครับ จาก Gmail ของเราเองนั่นเองนะครับ แล้วมีตัวเรื่องของการอ่าน Message อ่านข้อความนะครับ นี่นะครับ ข้อความมาจากที่ไหนบ้างก็กดเข้าไปอ่านได้ นี่ครับ ถัดมาครับก็ ดูตารางนัดหมายไปทีได้นะครับ ว่าเรามีนัดหมายอะไรบ้างนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ Mimic ก็สามารถใช้งานเป็นก็เป็นตัวควบคุมเพลงได้นะครับ การเล่นเพลงบนเครื่อง Transformer นะครับ ครับมาดูการคุมเพลงนะครับ ก็เห็นว่า Mimic Player ครับก็จะมีตัวลูกศรอยู่บนนี้ แล้วก็สามารถจะกดเลื่อนเพลงนี้ได้ครับ ต้องดูเทียบกันนะครับ กดเล่นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเพลงนะครับ นี่ นะครับ คือเป็นการควบคุมเพลงไปเลย แล้วก็สามารถจะกดเล่นกดหยุดจากตรงนี้ได้เลย แต่ว่าเสียงอาจจะไม่ออกที่ตัวนี้ เพราะว่า ไอ้ตัวตัวนี้มันเป็นบลูทูธด้วยนะครับ มันเป็นบลูทูธสเตอริโอ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะ เอาตัวนี้ครับใส่กระเป๋าเสื้อ แล้วก็เสียบตัวแจ็ค สามจุดห้า ที่นี่ครับ แล้วก็ ฟังเพลงผ่านอันนี้ แต่ว่าอันนี้อยู่ในอาจจะอยู่ในกระเป๋าสะพาย ถัดมาครับตัว Mimic ก็สามารถที่จะใช้เป็นเครื่องค้นหาได้นะครับ อย่างเช่นแบบนี้ นะครับ ก็จะเป็นการกับเอาไว้หาเองครับ การแสดงผลบนจอ Mimic มันจะเป็นจอใสนะครับ อย่างเงี้ย บางทีอาจจะไม่ถนัดก็สามารถจะปรับเป็น เป็นดำ เป็นจอดำแล้วก็ทั่วไอคอนเป็นสีขาว หรือว่าจะเป็นจอขาวไอคอนสีดำก็ได้ครับ เพราะว่าเป็นจอใสนะครับ และตัว Mimic นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ รับสายวางสายได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นช่องหูฟัง แล้วก็ไมโครโฟนอยู่ด้านล่างนะครับ แบบนี้ รวมถึงสามารถใช้ Small Talk ต่อแบบที่ตะกี้ที่โชว์ให้ดูนะครับ นี่ครับหน้าตา Mimic ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Mimic ก็ต้องชาร์จแบตต่างหากนะครับ ก็ใช้สาย Micro ยู เอส บี เหมือนกันครับ ชาร์จตัวนี้ แล้วก็ถ้าลองเช็คก็ Standby วันหนึ่งสบายๆครับ จริงๆทะลุสองวันเลยด้วยซ้ำถ้าเกิดใช้งานไม่มากนักนะครับ มาต่อที่การใช้งานตัวกล้องของ Eee Pad Memo นะครับ ก็เข้าไปที่โหมดกล้อง แล้วก็ นี่ครับ ดูไว้กล้องก็ประมาณนี้นะครับ normal mode นะครับ แล้วก็เป็น panorama mode ถัดมาก็เป็นการเลือกตั้งเวลาถ่ายนะครับ อันที่สามเป็นส่วนของเอฟเฟกต์ภาพเป็น mono นะครับ negative sepia ส่วนที่สี่นะครับก็เป็นเรื่องของ exposure ครับ ปรับตั้งค่าความสว่างนะครับ เป็น step ถัดมาครับ auto white balance นะครับ เลือกปรับ auto white balance ได้จะเป็นแสงกลางวัน มีเมฆ หรือว่าเป็น fluorescent ตัว display ครับสามารถจะปรับเป็น grid ได้ในการเล็งถ่ายภาพนะครับ แบ่งเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นส่วนนะครับ หรือว่าจะเป็นการโชว์ข้อมูลอย่างเดียวนะครับ อย่างเช่นข้อมูลของความละเอียดภาพอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนเพิ่มเติมครับมันจะเป็นการรีวิวภาพนะครับ เมื่อถ่ายแล้วจะมีรีวิวกี่วินาที ขนาดของภาพสูงสุดคือ ห้า ล้านนะครับ มี focus mode นะครับ Center Auto Focus มีการเริ่มเปิดการจับภาพหน้าคนนะครับ Face Detection Shutter Sound เปิดปิดเสียง Shutter นะครับ แล้วก็ Shutter Animation เปิดปิด จี พี เอส ในการบันทึกตำแหน่ง ส่วนที่ด้านขวานะครับ ด้านบนนี้ก็จะมีตัวสลับระหว่างกล้องถ่ายภาพแล้วก็กล้องวิดีโอ ส่วนวงกลมตรงนี้ครับคือการเลือกซูมนะครับ นี่ครับซูมได้ซูมเข้าออกนะครับ ที่การสลับกล้องหน้าหลังนะครับ ก็ใช้ปุ่มนี้ครับ ก็จะสลับมาใช้งานกล้องหน้านะครับผม กล้องหน้าความละเอียดก็ หนึ่งจุดสอง ล้านนะครับผม กล้องหน้าครับก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียดสูงสุดคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เป็น เอช ดี นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นกล้องหลังแล้วก็สามารถจะถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุดคือ นี่ครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สูงสุด ส่วนที่การถ่ายภาพนะครับ ก็แน่นอนว่าต้องแตะเพื่อโฟกัสก่อนนะครับ เวลาโฟกัสก็จะมีเสียงด้วยนะครับ ตึ้งแปลว่าโฟกัสติดแล้วนะครับ ไปลองดูนะครับ แล้วก็ถ่ายครับ นี่ครับ คราวนี้ครับก็มาถึงเวลาเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นเกม Dead Trigger นะครับ จะเปิดเสียงลำโพงให้สุดดูนะครับ ว่าดังได้เท่าไหนนะครับ คราวนี้ไปต่อที่การเล่นเว็บครับเราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับไป นี่ครับนี่คือหน้าเว็บ DroidSans นะครับผมคราวนี้จะลองเป็นแนวตั้งดูก่อน นี่ครับคือหน้าเว็บ DroidSans นะครับผมตอนนี้ก็กำลังโหลดอยู่นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่าครับเห็นว่าตอนนี้หน้าเว็บก็โหลดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองเลื่อนดูนะครับนี่ครับ ก็ถือว่าลื่นเลยนะครับใช้ได้ทีเดียวนะครับ การซูมเข้าออกก็ไม่มีปัญหานะครับนี่คือเปิดแฟลชไปด้วยนะครับเห็นไหมครับ มีการเปิดแฟลชที่ด้านบนด้วยนะครับทั้งโฆษณาทั้งตัว YouTube ทุกอย่างนี่โหลดเรียบร้อยเลยนะครับแต่ว่าความลื่นไหลของตัวเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยจริงบน Ice Cream Sandwich ครับก็ทำให้ตัวเว็บนี้ลื่นไหลขึ้นมามากอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ครับมาทดสอบ Multi Touch กันนะครับ Multi Touch Tester บน Eee Pad นะครับ สูงสุดโอ้อาจจะไปถึงสิบจุดนะครับอาจจะมีบักนิดนึงแต่ลองดูนะครับว่าเป็นสองจุดนี้ก็ โอเคครับลื่นใช้ได้นะครับสองจุด อ่าคราวนี้ลองสี่จุดครับ ห้าจุดปึ๊บก็ถือว่ายังโอเคนะครับอาจจะมีสลับกันเล็กน้อยอ่าแต่ถ้าเกิดสี่จุดธรรมดานี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับใช้ได้ นี่ครับ คราวนี้ครับมาทำ benchmark ด้วย AnTuTu มาแล้วครับคะแนน AnTuTu นะครับบน Eee Pad Memo ออกมาที่ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ คะแนนนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Quadrant Standard สำหรับคะแนนบน Quadrant Standard นะครับออกมาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า คะแนนครับ และนั่นนะครับคือทั้งหมดของการรีวิว Asus Eee Pad Memo นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นแท็บเล็ตโทรศัพท์ได้นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการจดบันทึกด้วย stylus ไว้สี pen ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับก็ถือว่าเป็นการที่ ASUS นี่ก็ตอบโจทย์ใช้ได้เพราะว่านอกจากตัวแท็บเล็ตจะมีขนาดเจ็ดนิ้วถือพอเหมาะแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องของตัวบลูทูธนะครับตัว Mimic ที่ว่าใช้งานคู่กับตัวแท็บเล็ตเพราะว่าการแท็บเล็ตออกมาโทรเนี่ยมันก็คงจะลำบากก็จะถือแท็บเล็ตตลอดเวลาแล้วก็ใช้ small talk ด้วยเนี่ยมันก็อาจจะยุ่งยากไปนิดนึงบางทีที่เราต้องการความคล่องตัวก็อาจจะต้องการตัว Memo ไว้ในกระเป๋านะครับ แล้วก็อาจจะเป็นกระเป๋าสะพายแล้วกระเป๋าถือ แล้วก็ใช้ Mimic ในการรับสายวางสายหรือโทรหาใครสักคนหนึ่ง หรือในเคสหนึ่งครับก็สามารถใช้เจ้า Mimic เนี่ย คุยสายไปก่อนนะครับ แล้วก็แล้วก็ใช้ตัว Memo ตัวนี้นะครับ มาจดบันทึก หรือว่าทำงานอย่างอื่นไปนะครับ แล้วก็ใช้นี่คุยไปก่อนแนบหูไปได้ไม่มีปัญหานะครับ สำหรับราคาเปิดตัวนะครับของ Eee Pad Memo ครับก็ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผมโดยมีอุปกรณ์ทั้งหมดหมดนี่เลยครับ ทั้งตัว Mimic ด้วยนะครับ แล้วก็มีstylus ติดมากับเครื่อง ทีมงาน DroidSans ก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ